ครับผมว่าวก็ได้ขึ้น มาจักหน่อยแล้วครับเนาะ มันก็ย้อนแสงในจักหน่อยครับ ตัวนี้ก็เป็นว่าวจุฬา สี่ส่วนนะครับเนาะสี่ส่วนสูตรของอาจารย์รุดว่าวก้านลานชัยภูมินะครับเนาะ เพิ่นได้แนะนำมาครับ ตัวนี้ครับตามสูตรตาม ของเพิ่นเป๊ะเลยครับ ก็เป็นว่าวจุฬาสี่ส่วน ใส่130เซนนะครับเนาะตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคครับ ถูกใจครับตัวนี้ ทรงมันได้ครับทรงมันงามครับ ส่วนหัวส่วนปีกส่วนหางมัน balance กันเลยครับมันเป๊ะ ในความรู้สึกผมว่างามครับตัวนี้ ก็เป็นว่าวไส้น้อยนะครับเนาะ130เซนนะครับเนาะ ตัวนี้ไส้กำลังงามครับดอกแดกดอกแดกดีครับ อาจารย์รถเพิ่นได้แนะนำสูตรมาครับ ว่า ต้องเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ ผมก็ได้เอามาลองเฮ็ดเบิ่งครับเพราะว่าผมว่ามันงามครับ มันงามมัน ทรงมันถูกใจผมผมก็เลยไป ขอ คำแนะนำจากเพิ่นมาเพิ่นก็เลยแนะนำมาครับสูตรเนี่ยเป็นสูตร ส่วน4จุฬาส่วน4ของอาจารย์รุด ว่าวก้านลานชัยภูมินะครับเนาะ ท่านผู้ใดอยาก ได้สูตรหรืออยาก ได้คำแนะนำก็ลองติดต่อไปหาเพิ่นเบิ่งครับของอาจารย์รุด ครับ ทรงนี้มันสมส่วนครับ ในความรู้สึกผมนะครับนะ ว่ามันสมส่วนมันงามครับ เสียอย่างเดียวครับพี่น้องมันย้อนแสงนะครับเนาะ ปล่อยเสือกไก่ครับ ประมาณ200 250 เมตรนะครับเนาะ ก็ ลมบนก็บ่ค่อยปานใดครับ แต่ก็พอมีครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแล้วครับ5 โมงเย็น จุฬา4ส่วน130 เส้นสีส้ม แถบน้ำเงิน สุดยอดครับสวัสดีสุดยอด ครับผม มื้อนี้ผมก็ได้เอา ว่าวลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะครับเป็นจุฬา ไซส์130เซนธนู140เซนนะครับเนาะสูตรนี้ก็เป็นสูตรของอาจารย์รถว่าวการลานชัยภูมิ จุฬา4ส่วนบวก โอ้ขึ้นดีครับขึ้นดีถูกใจครับตัวนี้ ก็ได้รับคำแนะนำจากเพิ่นเรื่อง เล็กๆน้อยๆครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของการเฮ็ดว่าวนะครับ เฮ็ดให้ว่าวมัน ขึ้นดีขึ้นกว่าเก่าครับ ก็ถือว่า สุดยอดครับ สำหรับสูตรนี้เนาะครับเนาะงามครับพี่น้องผมให้เบิ่งสัดส่วนนะครับเนาะ ผมจะให้เบิ่งโตมันครับ ทรงปีกทรงขามันจะ balance กันนะครับมันจะสมส่วนนะครับเนาะ ทรงปีกทรงขาทรงครับ เป็นจุฬา4ส่วนบวกนะครับเนาะ ผมว่า ทรงมันงามมันถูกใจผมนะครับผมก็เลยขอคำปรึกษากับเพิ่นนะครับเนาะว่ามันเฮ็ดจั่งใด แบบใดมีสูตรใดแหน่แบบใดจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าตัวนี้ก็เป็น ว่าว จุฬา4ส่วนบวก สูตรของอาจารย์รถ ว่าวก้านลานชัยภูมิ ตัวแรกที่ผมเฮ็ดนะครับเนาะก็ถือว่าถูกใจครับ ในเรื่องความงามก็ ถูกใจขึ้นดีก็ถูกใจครับตัวนี้ ครับ มื้อนี้ก็จั่งใดก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องกลับกันครับมื้อนี้ก็5:30แล้วครับ จะ6 โมงแล้วครับลมก็เริ่ม ลมมีนะครับพี่น้องแต่ว่าลมบ่ค่อยนิ่งครับยามแลง ต้องท่า เบิ่งยามให้มันอากาศมันบ่เย็นกว่านี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะมาแล่นยามมื้อคืนให้เบิ่งแต่ว่าช่วงนี้ยามมื้อแลงประมาณ4 โมง5 โมงนี่ลมจะหมุนๆนะครับเนาะ ว่าวนี่ จะบ่ค่อยอยู่ลมครับจะหมุน ผมก็เลยเอาลงไว้จักหน่อยครับ มีลมอยู่ก็บ่ค่อยอยู่ครับช่วงนี้ ช่วงยามมื้อแลงนะครับเนาะ ฝากติดตามนำเลยนะครับเนาะกับบ่าวตั้มคนเมืองน้ำดำครับ ตัวนี้ก็เป็น ว่าวจุฬาตัวใหม่ครับผมเบิ่งเฮ็ดเสร็จ สีส้ม ตัดกันกับสีน้ำเงินนะครับเนาะสีน้ำเงิน เนาะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กับผมบ่าวตั้มเมืองน้ำดำไว้นำแน่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ครับบ่าวตั้ม ครับคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ